สวัสดีค่ะ วันนี้กินดีอยู่ดีเราขอนำเสนอเมนูขนมฟักทองค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ ฟักทองนึ่งสุก 500 กรัม มะพร้าวทึนทึกขูดฝอยครึ่งลูกค่ะ หัวกะทิ 400 ml แป้งข้าวเจ้า 100 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 90 กรัม แป้งเท้ายายม่อม 90 กรัม น้ำตาลทราย 120 กรัม น้ำตาลปี๊บ 60 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่เนื้อฟักทองสุก ผสมในชามค่ะ ต่อด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม นวดให้เข้ากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ให้แป้งกับเนื้อฟักทองเข้ากันดีค่ะ เมื่อแป้งกับเนื้อฟักทองเข้ากันดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เกลือป่นลงไปนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ ให้เราใส่เนื้อมะพร้าวขูดลงไปค่ะ เราก็เหลือไว้สักถ้วยเล็กๆนะคะ เอาไว้แต่งหน้าขนมค่ะ นวดให้แป้งกับเนื้อมะพร้าวเข้ากันดีค่ะ ต่อไปเราจะค่อยๆใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆค่ะ น้ำกะทิค่อยๆเติมนะคะ แบ่งใส่ประมาณ3ครั้งก็ได้ค่ะ นวดแป้งกับน้ำกะทิให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ นำถ้วยตะไลลงไปนึ่งประมาณ 10 นาที ไม่ต้องปิดฝาซึ้งนะคะ เดี๋ยวน้ำจะหยดลงไปในถ้วยค่ะ พอครบ 10 นาทีนะคะ ให้เรานำขนมของเรานะคะหยอดลงไปในถ้วยนะคะ หยอดให้เต็มถ้วยได้เลยนะคะ ขนมของเรานะคะ ให้เราคนแป้งก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีแป้งมันอาจจะนอนก้นได้ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำมะพร้าวที่เราเตรียมไว้แต่งหน้านะคะ เอามาใส่หน้าขนมค่ะ ขนมของเราจะได้ดูสวยน่ากินค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ให้เรานำขนมไปนึ่งนะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ ขนมของเราก็จะสุกค่ะ เดี๋ยวเรารอประมาณ 20 นาทีนะคะ ได้แล้วค่ะ ขนมของเราสุกแล้วนะคะ กลิ่นหอมไป3บ้าน7บ้านเลยค่ะ นำขนมมาพักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาแกะขนมกันเลยค่ะ เราใช้มือกดขอบถ้วยนะคะ ค่อยๆกดลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็แกะออกมาเลยนะคะ ขนมของเราจะร่อนเลยค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้ปลายช้อนก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เนื้อสวยเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมฟักทองของเรา บอกเลยค่ะว่าสูตรนี้เด็ดแน่นอนค่ะ สูตรนี้จะหวานพอดีนะคะ เนื้อฟักทองจะเหนียวนุ่มหอมกะทิแล้วก็กลิ่นฟักทองค่ะ ไปลองทำตามได้นะคะ